เอ้ย เมื่อคืนมันเข้ามาลักไก่ไอ้จ้อนลูกรักของข้าไปกิน เจ็บใจนัก ข้าอุตส่าห์นอนเฝ้า เผลอนอนหลับนิดเดียวเอง ลุงนันชายวัยกลางคนบอกเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ให้กับพวกชาวบ้านได้ฟังอย่างออกรสออกชาติ อ้าว แล้วลุงรู้ได้อย่างไรว่ามันคือผีปอบที่เข้ามาลักไก่ของลุงจริงๆ ในเมื่อลุงเองก็เผลอหลับไปไม่ใช่หรือ ไอ้แดงเด็กหนุ่มอายุสิบเก้าปีเอ่ยถามขึ้นเพราะความสงสัย ตอนนั้นข้าสะดุ้งตื่น เพราะเสียงไอ้จอนลูกของข้ามันร้องเสียงดังออกมาน่ะสิ ข้านึกเห็นสภาพมันทีไร เจ็บปวดหัวใจยิ่งนัก ลุงนันเอามือหนาๆปาดคราบน้ำตา แล้วลุงเห็นไหมว่าผีปอบมันเป็นใคร ใช่คนในหมู่บ้านเราไหม พวกชาวบ้านเอ่ยถามโดยความอยากรู้ ลุงนันทำทีเป็นนิ่งและกำลังนึกย้อนไปเมื่อคืน แต่ด้วยความที่มืดมิด จึงทำให้เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เห็นแต่ว่ามันเป็นหญิงแก่ๆ แต่มันมืดมาก ข้าจึงมองไม่ออกว่ามันเป็นใครน่ะสิ คำตอบของลุงนันทำเอาพวกชาวบ้านกับไอ้แดงต่างก็ผิดหวังไปตามๆกัน ทุกคนโห่ร้องและส่ายหน้าก่อนจะพากันเดินแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ลุงนันได้แต่หัวเสียร้องตะโกนตามหลังพวกนั้นไปว่า เออ อย่าให้พวกเอ็งเจอกับตัวนะโว้ย ทีนี้ข้าจะถามมั่งว่าผีปอบมันเป็นใครไอ้พวกนี้ ที่บ้านของไอ้แดง อ้าว แดงกลับมาเมื่อไหร่ เป็นยังไงบ้างล่ะ เขารู้ยังว่าใครเป็นผีปอบ เสียงของผู้เป็นแม่ได้เอ่ยถามลูกชาย เมื่อเห็นลูกกำลังเดินเข้ามาหา แดงนั่งลงข้างๆแม่ก่อนจะเล่าให้แม่ฟัง ว่าสุดท้ายแล้วลุงนันแกก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผีปอบอยู่ดี ป้าจอยแม่ของแดงหัวเราะออกมาแล้วก็พูดว่า อย่าไปโทษลุงแกเลย แกก็แก่แล้ว กลางค่ำกลางคืนสายตาก็คงจะฝ้าฟางบ้างนั่นแหละ แดงทำสีหน้าผิดหวังก่อนจะใช้มือลูบที่หน้าท้องเบาๆ แล้วนี่แม่ทำอะไรกินหรอครับ แดงหิวแล้ว ไปไปลงไปนั่งคอยที่แคร่โน่น เดี๋ยวแม่ตักแกงลงไปให้ ครับแม่ อ้อแล้วพ่อหายไปไหนซะล่ะ ยังไม่กลับบ้านอีกหรอแม่ แดงทำทีเหลียวมองหาผู้เป็นพ่อ พ่อเองอยู่สวนหลังบ้านโน้น คงจะเป็นห่วงบรรดาลูกๆของเขานั่นแหละ แม่เห็นไปนับตั้งแต่เช้าๆ ป่านนี้ก็ยังไม่เสร็จอยู่ที ป้าจอยเอ่ยก่อนจะคว้าถ้วยมาตักแกงใส่ แล้วจัดสำรับกับข้าวเดินลงมาจากครัวไปวางไว้ตรงหน้าลูกชายของเธอ แดงก็เริ่มลงมือกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อยพร้อมๆกันกับแม่ พอดวงตะวันตกดิน แดงกับป้าจอยก็พากันเป็นห่วง สมสามีของป้าจอยและเป็นพ่อของไอ้แดง ทั้งสองคนแทบจะนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว แม่ นี่ก็ค่ำแล้วทำไมพ่อยังไม่กลับบ้านอีก ผีปอบก็ยิ่งออกอาละวาดอยู่ช่วงนี้ แดงถามแม่ นั่นน่ะสิ พี่สมนะพี่สม ไปไหนมาไหนไม่เคยจะบอก และในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินไปมาด้วยความเป็นห่วงอยู่นั่นเอง ลุงสมสามีของป้าจอยก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา ทุกคนรีบเก็บของขึ้นบ้านกันให้ไว คืนนี้พวกชาวบ้านและพ่อผู้ใหญ่ พวกเขาจะทำพิธีไล่ผีปอบกัน ฮะ อะไรนะ ไล่ผีปอบ ป้าจอยกับไอ้แดงอุทานออกมาพร้อมๆกัน ใช่ พวกเองอย่ามัวแต่อึ้ง ไปเร็วขึ้นบ้าน ลุงสมพูดจบก็ดันหลังลูกเมียให้รีบขึ้นบ้าน แต่ตัวเองกลับควานหาไฟแบตเตอรี่ติดหัว และปืนลูกซองคู่ใจจนป้าจอยต้องหันกลับมาถามด้วยความเป็นห่วง พี่สม แล้วพี่ไม่ขึ้นมาหรอ พี่จะไปช่วยเขาไล่ผีปอบน่ะ พวกเอ็งรีบๆปิดประตูนอนกันได้แล้ว พูดจบ ลุงสมก็รีบวิ่งออกไป ป้าจอยจึงรีบปิดประตูบ้านลงกลอน ที่ศาลากลางหมู่บ้าน หมอธรรมประจำหมู่บ้านกำลังทำพิธี โดยใช้ไข่ไก่จำนวนหนึ่งในการจับผีปอบ หลังจากปลุกเสกไข่ดิบพวกนั้นเสร็จ พวกชาวบ้านก็พากันเตรียมตัว โดยมีหมอธรรมเดินนำขบวน ทุกคนออกเดินไปในที่ต่างๆในหมู่บ้าน ไข่ที่ปาออกไปล้วนแต่แตกเลอะเปอะไปหมด แต่พอมาถึงหน้าบ้านของยายเฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งแกอาศัยอยู่กับหลานสาวสองคนเท่านั้น ไข่ดิบที่ถูกปาออกไปตกกระทบกับพื้นดิน กลิ้งเข้าไปใต้ถุนบ้านอย่างสมบูรณ์ โดยที่ไข่ไม่มีแม้กระทั่งรอยแตกร้าว ทำเอาทุกคนในที่นั้นต่างก็ตกใจ อะไรกัน พ่อหมอ นี่เรื่องจริงเหรอ เกิดมาพวกข้าก็เพิ่งจะเคยเห็น ถ้าไม่เห็นกับตาข้าก็คงไม่เชื่อแน่ๆ ลุงสมเอ่ยขึ้น พวกชาวบ้านต่างก็ปรบมือกันใหญ่ แต่ไม่นานประตูบ้านก็เปิดออกพร้อมกับร่างสาวของนางเอื้อย หลานสาวของยายทุม เอะอะอะไรกันคนจะหลับจะนอน ร่างงามละหงเดินออกมาจากมุมมืดทำเอาหนุ่มๆต่างก็ตาลุกวาว นางเอื้อย พวกข้าทำพิธีไล่ผีปอบในคืนนี้ และพายของข้าบอกว่าผีปอบมันอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยทำเอาเอื้อยหน้าเปลี่ยนสีอย่างเห็นได้ชัด จนหมอธรรมสังเกตได้ เป็นยายทุมใช่ไหม นางเอื้อย สารภาพออกมาซะดีๆ ไม่ใช่นะจ๊ะ ยายยังนอนอยู่ในบ้านอยู่เลยจ้ะ จะไปเป็นผีปอบได้ยังไง เอื้อยปฏิเสธเสียงแข็ง แต่พายของข้าบอกว่ามันอยู่ในบ้านหลังนี้ เอ็งอย่ามาปิดบัง เรื่องราวชวนสยองในหมู่บ้าน มันจะได้จบลงสักที ลุงสมเอ่ยขึ้น ถ้าไม่เชื่อก็ลองขึ้นไปดูก็ได้นะจ๊ะ ฉันไม่ถือ ขอแค่ได้รับความเป็นธรรมให้กับยายของเอื้อย ได้ยินแบบนั้นหมอธรรมกับพ่อผู้ใหญ่ก็พยักหน้ารับกัน ก็ได้ ถ้าข้าขึ้นไปแล้วยายของเองกลายเป็นผีปอบ เองต้องรีบพายายของเองออกจากหมู่บ้านไปให้ไวที่สุด ข้าเห็นแก่ที่เองกับยายทุมเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะ ไม่อย่างนั้นข้าจะจัดการไม่ให้เหลือซาก แล้วอย่ามาหาว่าพวกข้าใจร้ายกับเองนะนางเอื้อย หมอธรรมเอ่ย แววตาดุชี้หน้าของเอื้อย ทำเอาเอื้อยโกรธแค้นอยู่ภายในใจ สองมือกำหมัดเอาไว้แน่น แต่มีข้อแม้นะจ๊ะ ขึ้นไปได้ แต่ให้ขึ้นทีละคนเท่านั้น เอื้อยเอ่ย แววตาโกรธ ทำไมวะนางเอื้อย ลุงสมถามด้วยความสงสัย เอื้อยเป็นสาวเป็นนาง จะพาผู้ชายขึ้นบ้านที ทีละหลายๆคนมันดูไม่ดีนะจ๊ะ อย่างน้อยก็ให้เกียรติเอื้อยบ้าง ฟังจบ พวกหมอธรรมกับผู้ใหญ่บ้านต่างก็ตอบตกลง โดยที่หมอธรรมได้ตามเอื้อยขึ้นไปก่อน เวลาผ่านไปหลายนาทีก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไร หมอธรรมก็ไม่กลับลงมาสักที จนผู้ใหญ่บ้านแปลกใจจึงขอขึ้นไปดูบ้าง แต่พอผู้ใหญ่บ้านขึ้นไปกำลังจะเปิดประตู แต่เอื้อยกลับเปิดประตูออกมาก่อน อ้าว ผู้ใหญ่ พ่อหมอกำลังให้เอื้อยมาตามพอดี เข้ามาสิจ๊ะ เอื้อยเปิดประตูให้ผู้ใหญ่บ้านเดินเข้าไปทันที บานประตูก็ปิดลงอีกครั้ง ทุกอย่างมันเงียบมากๆ เงียบจนผิดปกติ ลุงสมกับพวกชาวบ้านต่างก็แปลกประหลาดใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เวลาผ่านไปกว่า สามสิบ นาที ก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีใครเปิดประตูลงมาเลย เอ มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะ ลุงสมเอ่ย งั้นพวกเราก็บุกขึ้นไปดูพร้อมๆกันเลยไหม ชาวบ้านคนหนึ่งเสนอความคิด ไม่ได้อยู่ดี คืนทำแบบนั้นมันจะเป็นที่น่ารังเกียจเอา เอาแบบนี้เดี๋ยวข้าจะขึ้นไปดูเองว่าเกิดอะไรขึ้น ประเดี๋ยวข้าจะลงมาและเล่าให้ทุกคนได้ฟัง พูดจบลุงสมก็เดินขึ้นบันไดไป ลุงสมค่อยๆแง้มประตูบ้านออกอย่างช้าๆ พอประตูบ้านถูกเปิดออก ลุงสมแกก็ก้าวเดินเข้าไปภายในบ้านอย่างช้าๆ เดินเข้าไปอย่างระวังตัว เอ ทำไมข้างในมันถึงได้เงียบขนาดนี้ แล้วกลิ่นคาวอะไรวะ แปลกๆ ลุงสมคิดอยู่ในใจ แต่พอลุงสมเดินมาถึงหน้าห้องนอนของใครสักคน ที่มันถูกเปิดประตูแง้มเอาไว้ ทำให้พอจะมองเห็นคนทั้งสองคนที่กำลังนั่งทำอะไรกันอยู่ ข้างๆที่นอนนั้น ลุงสมแปลกใจจึงค่อยๆเดินเข้าไปแอบดูข้างๆกับบานประตูห้อง ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำเอาลุงสมดวงตาโต อ้าปากค้าง คางสั่น ขาแขนสั่นไปหมด นางเอื้อยกับยายทุมในตอนนี้กำลังกัดกินเครื่องในของหมอธรรมและพ่อผู้ใหญ่บ้าน อย่างกับบุฟเฟ่เครื่องในมนุษย์ไม่มีผิด เลือดแดงฉานไหลเต็มพื้นตามใบหน้าของเอื้อยกับยายทุมเต็มไปด้วยคราบเลือดสดๆ ดวงตาแดงก่ำทั้งคู่ ฟันขาวๆยาวงงออกมาจากริมฝีปากอย่างน่าสยอง เล็บมือยาวแหลมคม ไม่ว่าจะจิกจะฉีกลงตรงไหน เนื้อหนังของหมอธรรมกับผู้ใหญ่บ้านก็แหวกออกจากกันโดยง่าย เสียงดูดกลืนเครื่องในสดๆดังจวบจ้าบทำเอาลุงสมต้องกลืนน้ำลายลงคอเฮือกใหญ่ ไม่น่าล่ะ ถึงไม่มีใครได้กลับลงไปสักคน ลุงสมคิดก่อนจะค่อยๆก้าวถอยหลังอย่างเบาเพื่อจะหลบหลีกออกไปจากตรงนี้ แต่เจ้ากรรมดันปวดท้องหนักขึ้นมาอย่างกระทันหันเพราะความตื่นเต้นเป็นตัวกระตุ้น ลุงสมแกพยายามอดกลั้นไม่ให้ผายลมออกมา แต่คงเป็นกรรมของลุงสมนั่นแหละ แกอดกลั้นเอาไว้ไม่อยู่เผลอตดออกมาเสียงดัง จิบหายละ แม่งตดทรยศ เพียงเท่านั้นผีปอบสองยายหลานก็พุ่งออกมายืนจังก้าอยู่ต่อหน้าของลุงสมอย่างน่าสยดสยองพองเกล้า สองมือกางกรงเล็บแหลมอย่างเต็มกำลัง อ้าปากแยกเขี้ยวใส่ลุงสม ทำเอาแกหัวใจแทบวายตายให้ได้ซะตรงนั้น ผีปอบสองยายหลานกำลังจะกระโจนเข้าใส่ลุงสมด้วยความโกรธ แต่ก็ต้องชะงักไป เพราะลุงสมแกดันผายลมออกมาชุดใหญ่ แถมต่อนออกมาด้วยเล็กน้อย ดะดะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแม่คุณ ข้าขอไปล้างตูดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาให้ควักไส้ ลุงสมพูดจบก็รีบวิ่งลงจากบ้านไป ทิ้งผีปอบสองยายหลาน ให้มองสบตากันปิบๆด้วยความงงงวย และยังระทมกับกลิ่นตดของลุงสมอยู่ กว่าจะรู้สึกตัว ลุงสมแกก็ลงไปรวมกับพวกชาวบ้านแล้ว นี่ นางเอ้ย เอ็งแน่ใจแล้วหรือ ว่าจะแดกไส้ไอ้สมมันด้วยนะ ข้าว่าไส้มันคงเน่าแล้วมั้ง ผีปอบยายทุมกล่าว ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันจะยาย แต่ถึงอย่างไรเสีย เราก็ต้องกำจัดมัน เพราะพวกมันล่วงรู้ความลับของพวกเราเอาเสียแล้ว ปอบสองยายหลานหันมามองที่ประตูบ้านด้วยสายตาโกรธแค้น ส่วนลุงสมพอวิ่งลงมาถึงก็โหวกเวกโวยวายว่า นางเอื้อยกับยายทุมกินเครื่องในหมอธรรมกับผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว ทำเอาพวกชาวบ้านผวาไปตามๆกัน นี่ ลุง มั่นใจใช่ไหมว่าไม่ได้ตาฝาด ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถาม โธ่ไม่มั่นใจได้ไง มันจะจกไส้ข้าไปแดกอยู่เมื่อครู่ คิดแล้วยังเสียวสันหลังแวบอยู่เลย ลุงสมเอ่ย อ้าว แล้วตอนนี้พวกมันอยู่ไหนกันเล่าลุง สิ้นคำถามของชาวบ้าน ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นต่างก็หันซ้ายแลขวาด้วยความหวาดระแวง ก่อนที่ทุกคนจะหยุดชะงัก แล้วหันไปตามเสียงพร้อมๆกัน พวกข้าก็อยู่ตรงนี้ไงเล่า ทุกคนตกตะลึงตาค้างไปตามๆกัน เมื่อเห็นผีปอบสองยายหลาน ที่กำลังนั่งยองๆอยู่บนปากโอ่งน้ำ ใกล้ๆกับขอบหน้าต่างของบ้าน ในมือของทั้งสองยังคงถือพวงไส้สดๆ ปากก็ยังคงเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับอย่างไม่เกรงกลัวพวกชาวบ้านเอาเสียเลย อะอะอะไรกัน นี่พวกเองทำเป็นกลัวพวกข้าหน่อยก็ได้ นี่พวกข้ามากันเยอะนะเว้ย เสียงลุงสมเอ่ยขึ้น จะมากลัวอะไรกันเล่าลุง หมอทำพวกข้าก็แดกกันมาแล้ว นับประสาอะไรกับพวกลุงกับชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แบบนี้สิ พวกข้าค่อยแดกไส้สบายสบายหน่อย สิ้นเสียงของสองผีปอบยายหลาน พวกชาวบ้านก็พากันแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง มามา มาให้ข้าจับควักไส้กันซะดีๆ ผีปอบยายทุมเอ่ยน้ำเสียงเยือกเย็น เมื่อมองเห็นพวกชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่แอบอยู่ในเล้าไก่ หลังบ้านไม่ไกลจากบ้านของสองปอบนัก ยะยาย ยายจะมาควักไส้พวกเราทำไม คนเยอะแยะ ยายจะกินหมดเหรอ ไม่สู้เก็บพวกเราเอาไว้กินกันทีละคนสองคนไม่ดีกว่าหรอยาย ไส้จะได้ไม่เน่า ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยออกมาอย่างตะกุกตะกัก ไม่เป็นไร ข้าไม่กลัว ถ้าข้ากินอิ่มแล้วที่เหลือก็ใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินต่อก็ได้ ปอบยายทุมตอบ ชิบหาย ชิบหายแล้วพวกเรา บ้านยายปอบมันมีตู้เย็นด้วย ทีนี้ไส้ของพวกเราคงจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยละ ชาวบ้านคนเดิมเอ่ย ให้ตายเหอะ แล้วพวกเราจะเอาไงต่อดี อย่างพวกเราไม่มีวิชาติดตัว มีทางเดียวที่จะรอด ทางไหนวะ พวกชาวบ้านต่างหันมามองสบตากันเพื่อรอคำตอบ วิ่ง สิ้นเสียงความโกลาหลก็ได้เกิดขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งคนทั้งผีปอบวิ่งไล่กันไปมา จนกระทั่งลุงสมแกกลับมาถึงบ้าน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ป้าจอยกับไอ้แดงรีบเปิดประตูบ้าน พวกเองช่วยข้าหน่อยสิ พอลุงสมบอกแผนการทั้งหมดกับลูกเมีย ทั้งสามคนก็ตรงไปยังบ้านของหมอธรรม แล้วช่วยกันหาสมุดที่มีบทคาถาปราบผีปอบพร้อมวิธีทำพิธี แล้วเอ็งรู้ได้ไงพี่สม ว่าพ่อหมอแกได้เขียนคาถาเอาไว้ ป้าจอยเอ่ยถาม ลุงสมกำลังจะอ้าปากตอบ แต่ไอ้แดงดันตอบก่อน ก็พ่อเขาเคยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์พ่อหมอนะสิแม่ แต่เรียนไม่จบดันได้เมียซะก่อน พ่อเคยเล่าให้ฉันฟังนะจ๊ะ ไอ้แดงกล่าวจบ ลุงสมถึงกับเหล่ตามองลูกชาย ป้าจอยกำลังจะหันมาถามว่าได้เมียคนไหน แต่ไอ้แดงก็เจอสมุดนั่นก่อน เจอแล้วพ่อ นี่ไง พอได้สมุดทุกคนก็ช่วยกันหาของมาทำพิธี พอของครบพิธีก็เริ่มต้นขึ้นอย่างทุลักทุเล เสียงสวดคาถาดังงึมงำขึ้นท่ามกลางเสียงวุ่นวายโกลาหลที่เกิดขึ้นภายนอกตัวบ้านนั่น เมื่อผีปอบสองยายหลานได้ยินเสียงสวดนั่น ก็พากันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมาน ปอบทั้งสองพยายามเข้ามาภายในบ้าน เพื่อจะกำจัดผู้ที่ท่องคาถานี้เสีย แต่ถึงอย่างนั้นจนเลือดไหลทะลักออกจากทวารทั้งหมด และเมื่อผีปอบมันอ่อนแรงลง พวกชาวบ้านก็ได้พากันเข้ามาช่วยกันจับผีปอบเอาไว้ได้ ลุงสมรีบให้ไอ้แดงเอาด้ายสายสิญจน์ออกมามัดผีปอบทั้งสองเอาไว้ ผีปอบสองยายหลานร้องโหยหวนตลอดทั้งคืน ท่ามกลางเสียงสวดคาถาสะกดปอบของลุงสม พวกชาวบ้านที่พากันนั่งเฝ้าปอบ ไม่ให้พวกมันหนีไปได้ ต่างก็หวาดผวา เมื่อได้เห็นสภาพของผีปอบอย่างเต็มตาของตัวเอง สภาพช่างน่าสยดสยองน่ากลัวอะไรปานนั้น ท่ามกลางเสียงหมาที่พากันเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆ เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลยว่า ความสยองนี้กำลังจะสิ้นสุดลง เมื่อแสงแดดสาดทอขึ้นไปทั่วผืนฟ้า ในเช้าของวันใหม่ เสียงร้องโหยหวนบวกกับเสียงสวดคาถาได้ค่อยๆเงียบสงบลง เช้าของวันนั้นเมื่อพระท่านได้เดินบิณฑบาตมาถึงจุดที่เกิดเหตุ ลุงสมก็ได้ไปนิมนต์หลวงพ่อมาเพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงจิตสองปอบยายหลาน ร่างกายที่กลับคืนสู่สภาพกายของมนุษย์ธรรมดาธรรมดานอนแน่นิ่งอยู่ตรงพื้นดิน ลุง พวกเขาจะไม่ตายเอาหรอกหรือ นอนนิ่งเชียว ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถาม ไม่ตายหรอกโยม แค่คาถาสะกดผีปอบเฉยๆ หลวงพ่อท่านกล่าว งั้นสายๆก็ให้พาพวกโยมสองคนนี้ไปทำพิธีที่วัดกับอาตมาเลยนะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้คนจัดทำเตรียมของเซ่นไหว้ในพิธีเอาไว้รอ สิ้นเสียงหลวงพ่อกับพระเณรก็พากันเดินจากไปอย่างสงบ พอดวงตะวันขึ้นตรงหัว พวกชาวบ้านก็ช่วยกันพาสองยายหลานไปเข้าพิธีกำจัดดวงจิตของผีปอบร้ายกับหลวงพ่อที่วัด เมื่อพิธีผ่านไปได้ด้วยดีสองยายหลานก็ฟื้นคืนสติ ทั้งสองคนซาบซึ้งน้ำใจของลุงสมกับชาวบ้านที่ไม่ทำให้ตนถึงแก่ความตาย คราวนี้ก็หมดเคราะห์หมดกรรมของพวกเองแล้ว อย่าได้สรรหาสิ่งที่ไม่ดีมาเข้าตัวอีกล่ะ คราวหน้าอาจจะไม่มีโชคเหมือนอย่างคราวนี้ก็ได้ ลุงสมกล่าวเตือนสติ แล้วพวกเองคิดจะไปไหนต่อล่ะ จะอยู่ที่นี่ต่อไหม ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถาม นางเอื้อยคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่า พวกข้าขออาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อได้ไหมจ๊ะ พวกข้าสองยายหลานคงจะไม่มีที่ไปแล้ว เอื้อยตอบพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้พวกชาวบ้านขอความเห็นใจ เอาเถอะเอาเถอะ งั้นก็อยู่มันที่นี่แหละ แต่ถ้ามีครั้งต่อไป พวกข้าไม่ปล่อยเองกับยายไปแน่ๆ แล้วอย่าหาว่าพวกข้าใจร้ายก็แล้วกัน ลุงสมกล่าวเตือนทั้งสอง ยายกับหลานจึงได้แต่ก้มหน้ารับกรรมในสิ่งที่ได้ทำลงไปโดยที่ไม่รู้ตัว หลายวันต่อมาหลังจากที่ชาวบ้านทำศพตามประเพณีของผู้ใหญ่บ้านกับหมอธรรมเสร็จสิ้นไป เวลาผ่านไปเนิ่นนาน ลุงสมแกก็ได้ถูกเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน และหมอธรรมควบคู่กันไปสองตำแหน่ง จากเสียงเรียกร้องของพวกชาวบ้าน ส่วนนางเอื้อยกับยายทุมก็ถูกตราหน้าว่าเป็นผีปอบที่ฆ่าคนตาย ไม่มีใครคบหาด้วย เวรกรรมที่ได้ก่อเอาไว้ทำให้สองยายหลานอยู่อย่างยากลำบาก แต่ก็มีแค่ครอบครัวของลุงสมเท่านั้น ที่คอยดูแลหาข้าวหาปลาไปเผื่ออยู่ตลอดไม่เคยเว้น สมกับที่ชาวบ้านไว้ใจแต่งตั้งให้เป็นบุคคลสำคัญประจำของหมู่บ้าน ตลอดมาจนรุ่นลูกรุ่นหลานของลุงสม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ